นี่นะครับ อาการ abs เสียนะครับ อันนี้คือเสียนานแล้ว แล้วก็ จะมี อาการนะครับ เกียร์ไม่สื่อสาร นะครับ เวลาเหยียบมันจะเหมือนกับ กระชากกระตุกนะครับ แล้วก็ขึ้น transmission เหมือนกล่อง ที ซี เอ็ม เสีย หน้าจอก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับ ลื่นไถล ลาดชัน abs นะครับ ไฟตกใจ อันนี้คืออาการที่ ไม่สื่อสารกับ A กับ ที ซี เอ็ม แล้วครับ นะครับ อาการนี้ก็จะถอดซ่อมเปลี่ยนชิปใหม่นะครับ ใช้ชิปเบอร์ตรง ใช้ช่างซ่อม อี ซี ยู โดยตรง นะครับ ก็ทำอยู่ที่ เก้าพัน บาท นะครับ หรือถ้าอยากได้ประกัน ยาวๆเป็น สาม ปีก็ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ รับประกัน สาม ปี นะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีอาการอย่างนี้ครับ ก็คือ อย่า อย่า อย่าปล่อยไว้นานจนขนาดนี้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็มันจะขับไม่ได้นะครับ เจอค่ารถยกเข้าไปก็ บางที สามสี่ พันเงี้ยมันเสียดายค่ารถยกครับ เอาเป็นค่าซ่อมดีกว่า นะครับ อันนี้เป็น ecosport นะครับ นะครับ